อะไรอะมอง
พี่เด
เออ ใช่นั่นแหละ
ရ ဖိအောင်နဲ့ဦးတဲ့
ฮะ
ဦးတဲ့ယူတခုအယုံနဲ့ ခိအမေ
ฮะ ฮะ
အသေးနဲ့အကေနဲ့မှာဆက်ပြီးတော့လုံးဝမနှောက်ယှက်နိုင်ပါစေနဲ့ဒီမကောင်းဆိုးဝါးအကောင်ဒီသူ့ကိုလာရောက်ပြီးတော့ကိုထိလက်ရောက်လာရောက်နှောက်ယှက်ပြုစားခြင်းမပြုပါစေနဲ့သွားဆုံးတမိစ္ဆာ
สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาเจ้าสังนะครับ ผมมายังบ้านของลุงหมีนะครับนะ ซึ่งณตอนนี้ผมมาถึงหน้าบ้านแกแล้วนะครับ ผมจะมาหาเจ้าสังมัน แล้วก็คิดว่าจะนำของกินมาให้น้องด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมมาถึงหน้าบ้านลุงหมีละ คิดว่าลุงหมีน่าจะอยู่นะ แต่ ผมอยู่ด้านล่างนี้ฟังเสียงอะไรพวกเนี้ย คือเงียบสงบมากๆครับทุกคน เงียบสงบจริงๆ ไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะไม่เสียงดังนะครับ เราจะขึ้นไปดูอย่างเงียบๆ เพื่อดูว่าพวกเขาทำอะไรกัน โอเคครับผม โอ้ทุกคน อากาศค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เช้านี้ หมาผมก็ตามมาด้วยนะครับ นี่ทุกคน ต้นเจ้านี้ก็กินได้นะครับ แต่ว่า ต้องทำกินให้เป็นนะครับ ถ้าทำไม่เป็นเนี่ยมันจะคันมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้มีหมาผมตามมาด้วยนะครับ นี่เป็นหมาที่บ้านผม ไอ้โฟนะครับ แล้วก็ไอ้ดำ นี่เป็นบรรยากาศบน บ้านของเขาจะอยู่บนสันเขาเลยทุกคน เห็นไหม นี่จะมีหุบเขาด้วยนะครับ ติดภูเขานะครับ แล้วก็หน้าบ้านปลูกอะไรหลายๆอย่าง แต่แดดนี่แรงมากครับทุกคน แสบตาจัดเลยนะครับ เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับทุกคน โอ้ ต้นพวกนี้นี่ สุดยอดครับโตไวมาก โหแบบผมไม่ได้มาแค่ เกือบ2 ปีเท่านั้น ไม่ได้มาสถานที่ที่นี่นะครับ เกือบ2 ปีนะแล้วดูบ้านครับ สถานที่บ้านแล้วก็พวก สิ่งของที่เขาปลูกนะครับ นี่พวกผลไม้ที่เขาปลูก ดูครับโตไวมากๆจริงๆครับ แล้วก็ เนี่ย สถานที่เดิมๆนะครับตรงนี้ ตรงนี้นี่ผมยังจำได้นะพวกกระมังอะไรพวกนี้ยังเหมือนเดิม มีคนถามว่าลุงหมีรู้จักกับสองผัวเมียนั่นหรอรู้จักครับพวกเขาย้ายไปอยู่สถานที่อื่นแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาให้ ลุงหมีเนี่ยมาอาศัยอยู่แทนนะครับ นี่ข้างในมีขนุนนะครับนี่ลูกขึ้นแล้วนะครับ ขนุนขนุนขนุน ขนุนนะครับแล้วก็ จะเจอ ของดีลุงหมีนะครับแขวนไว้หน้าบ้านด้วยนะครับเนี่ยทุกคน แขวนไว้หน้าบ้านเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผม เข้ามาอย่างในบ้านละ ซึ่งทุกคนดู ลุงหมีแกกำลังทำสมาธิอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้เขาทำสมาธิเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย เราค่อยเข้าไป ทักทายเขานะครับ ทุกคน อ้าวลุงหมีสวัสดีครับ
อ๋อ ได้ อ๋อ
เดี๋ยวเรากันเหรอ
ကိုလည်းခိုင်းဒီထိုင်တရား
ชบูเซอร์เลยนะเด็กนั้นไปไหนแล้วครับ
อ๋อအဖို့ သားနဲ့လေ
ลูกลุงสั่งอะ
အော်ရအောင်မထိုင်တရားလူစပောင်ကူကို
ลูกเสือแม่เจ้าสั่งอะไรนะมัง
အိုးတဲ့စပောင်ကူအိုးတဲ့မလိကလာကိုနေအောင်မထိုင်တရား
อ๋อ อยู่ข้างบน
อืม
ไอ้เนอะโอ้เลยกันเหรอ
อืมရအိုးလည်းခိုင်း
นี่เขาอยู่คนเดียว
အောင်ဖော်မီဝင်လည်းရထိုင်တရားနော်
เหรอ
อืม
เอาก่อไฟ
อืม
รอแล้วนะ ทุกคนดูครับหม้อต้มของเขา เท่มากทุกคนเห็นไหม นี่ของเก่าๆนะครับ มาดูด้านล่างเขาปลูกของอะไรพวกนี้ ชบูเซอร์หลีคนแล้วมอง
လူစပောင်ကူမလိကလာကိုနေ
อืม
အောင်ကူနေဘာလာရောင်နဲ့ဖုတ်တာအိုးတဲ့လေပေါင်းနဲ့ဖောင်းလူအေတကွေထိုင်လူစပောင်ကူ
เขาบอกว่าตอนนี้เจ้าสั่งนะครับ ขึ้นไปทำสมาธิด้านบนนู่นซึ่งลุงหมีเนี่ยแกเป็นคนใช้ให้ไปทำสมาธิด้านบน
ဘိုးတနဲ့ဘာတာမီရဲ့ ဟိုတဲ့စဘာနဲ့အိုးဟိုရ
อันนั้นลีก็เยอะเสียมั้ง
อืม
ลีก็ลียูก็เยอะเสีย
သေးလက်
ไปทุกคน เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาพาไปดูนะครับว่าตอนเนี้ย เขาใช้ให้น้องขึ้นไปทำสมาธิด้านบน ไปฝึกจิตใจตัวเองให้สงบนะครับ เขาว่าครับ
ကိုလုံးနဲ့ဇာထောင်ကြောင်းတော့
ไอ้นะพี่นั่นที่นะ
မူကဆိုင်အောင်ခုနဲ့ရေလီဖြစ်အောင်အမဲ့
นี่ครับทุกคนเขาถากหญ้านะครับ
တေတောင်းခုနဲ့ဒီအိုင်မှာစိုက်ထိုင်အလူဝထိုင်
โอ้โหชันมากทุกคน ซึ่งตอนนี้เหมือนผมจะเห็นเจ้าสังมันละ โอ้โหชันมากครับ ดูครับ เราอยู่ด้านบนนี่เราจะเห็นบ้านหมดเลยนะครับ นี่บ้านของลุงหมีนะครับ เห็นไหมทุกคน เห็นชัดมากเห็นทุกจุดเลยนะครับ ไปครับ ลุยเขากันต่อครับ โอ้ทุกคน
ခုလောနဲ့ထောင်းဖို့ရနာရထိုင်နေအပြောင်းကိုဒီရ
เขาบอกรกแบบนี้นี่ไม่สวยเลยเดี๋ยวเขาบอก เขาจะรีบถักหญ้าให้หมดนะครับ นี่เขานั่งสมาธินานหรือยังอะครับ
ဒီကနဲ့အမထိုင်တရားကို
โอ้เขาบอกว่าเขาจะพาไปนั่งสมาธิตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ เสร็จหรือยังอะลงไปนั่งคุยกันด้านล่างไหมไอ้หนู ไอ้สัง
ครับ
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
สบายดีแล้วอยู่กับลุงหมีเป็นไงบ้างล่ะ
ดีครับ
ดีเลยนะ เอาแล้วลุงหมีให้เองขึ้นมาทำอะไรเนี่ย
นั่งสมาธิครับ
นั่งสมาธิ กินอะไรยัง
กินแล้วครับ
กินตอนไหนเมื่อเช้าเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วเอ็งทำสมาธิเสร็จหรือยังอะ
เสร็จแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวเราลงไปคุยกันด้านล่างไหม
ครับ
ลงไปนั่งคุยกันหน่อย โอ้ทุกคน อ๋ออันนี้ลุงหมีถากเองหมดเลยนะยากตรงนี้
ใช่ มา
จริงๆจริงๆรกแบบนี้เลยใช่ไหม
ตอน တော့ဘယ်
อ๋อ โอ้ ขยันมากครับทุกคน ไปหนุ่มเราลงไปคุยกันด้านล่างดีกว่า
ဝေလဖာစကေးထိုင်နာအဲ့ကိုအယိုနာစေယောခါကုနာပြေလောက်
อ๋อ เมื่อก่อนเขาบอกเขาปลูกพริกไว้เยอะนะครับ เวลาหญ้ามันขึ้นเยอะๆเนี่ยพริกเขาตายหมดเลย แต่เช้าทุกคนตอนนี้แดดออกแล้วนะครับ ดูครับบรรยากาศ สดชื่นเลยทุกคนขึ้นมาด้านบน สวยมากครับ ดูครับ นู่นก็จะเห็นหุบเขาหมดเลยนะครับ มะม่วงหิมพานต์นี่ผมว่ามันโตไวมากๆเลยนะทุกคน ดูดิ ต้นอย่างใหญ่เลยอ่ะ มา ในเลยนะมาอยู่ใช่ไหมล่ะ ชบุษแล้วก็อยู่ อามูนะ อามูล่ะ อาเกียงก็เจอนะ
ဒီနေတရားကစားနေအိုးလာမှာ
โอ้ล่ะ
อืม အောင်ခုနိုင်နေတေအောင်ခုပါလာ
ใน ในใต้ ในใต้มาได้ในยูเซีย
ရလီယူနေအသေးဂေအောင်ခါကိုနေရဒါအောင်ကိုနေရလီယူသေးလာအဲဘလာလဘလာစဘလာနဲ့ဘလာပါလဘလာပါရတိရတဲ့စဘာနဲ့
เดี๋ยว ลุงหมีเขาบอกว่าเขาจะอะไรนะเขาจะทำสมาธิใช่ไหมลุงหมี
อืม
จะทำสมาธิแล้วก็ เพื่อจะดูว่าแม่ของเขาอ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างใช่ไหม
อืม
อืมอืม
လီအောင်ယူနေတီလာလူ ဂိုင်းဦးလဖလောင်းမှာ
อืม อืม
အသေးအမူဂိုင်းခုနေ လီအောင်ခုအမူခု
อืม อืม
อืม
ได้ เดี๋ยว โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะรอลุงหมีเขาทำสมาธิก่อนแล้วเดี๋ยวเขาบอกเขาจะพาผมขึ้นไปดูหน่อยว่าเขาอะพอที่จะถอนของได้ไหม
อืม
จะถอนของให้แม่เขาได้ไหมโอเคครับ ตอนนี้ลุงหมีแล้วก็ เจ้าสังนะครับ กำลังทำสมาธินะครับเพื่อที่จะดูว่า แม่ของน้องเนี่ยตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ညတိစနာပြန်ပြီးမရှိတော့ဟုတ်ဟုတ် မောင်ခွာမောင်ခွာနေမူနဲ့ဟိုတဲ့ကစားမိုးနာ
อืม
အဲ့ဒီဘာနဲ့လောင်မလောင်မတည်ရတယ်
อืม
မောင်စီရနဲ့ဒီအောင်ယူကလို့နေမူနဲ့နေအောင်ခုဘာလို့အာနေအောင်ခုအောင်ခုနဲ့အယိုလနေခုနဲ့ဒီအောင်ခုအောင်ခုဝင်းအောင်မှာနေ မူကေအောင်ခုနဲ့မောင်စီရလီအောင်ယူရကလားနော်ကဲအောင်ကစားမိုးဝင်တာလား
อืม อืม
ရလီအောင်ယူခုနဲ့ဦးတဲ့အတေရစီရနဲ့လူဝင်းအောင်လူအောင်ခုနဲ့အတေနဲ့စတိဘဒုကုတ်လူ
อืม ลุงหมี
ဘယ်နဲ့လဲ အသေးနဲ့အောင်ဆောင်အောင်ယာမုံမေးရဟို တဲ့အောင်နဲ့ကဖလုံအရာဟိုအောင်ခုဘနတူနဲ့
อืม อืม
အသေးစဘာနဲ့ဒူရစတိ ဘဒူရဟိုနဲ့ဘလာလဘလာ တီးရ
อืม ไอ้หนูฟังลุงเขา ไอ้หนู ไอ้สังฟังลุงเขาหันหน้าไปคุยกับลุงเขา ฟังเขา เขากำลังบอกเองอยู่ คือตอนเนี้ยลุงหมีเมื่อกี้เขาบอกว่า แม่เองอะลุงไม่รู้นะว่าลุงจะช่วยรักษาได้หรือเปล่า เพราะว่าแม่เองอะทำบาปทำกรรมไว้เยอะทุกคนแล้วก็เขาว่า เขาจ้องจะกินเนื้อดิบจะกินคนอย่างเดียวเลยอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเขาบอกยังไงอะ เดี๋ยวเขาจะลองหาวิธีช่วยดู ถ้าช่วยได้ก็จะช่วย ให้สุดความสามารถอะไรประมาณนี้
နေအောင်ခုဘာလို့ပါမောင်ခအေးဒီအောင်နဲ့မောင်ဆရာနဲ့နော်ဒီအောင်ခုအဲသာဓုသာဓုသာဓု
อือฮึ อะไรอะมอง
တိတဲ့
เออ ใช่นั่นแหละ
ရ ဖိအောင်နဲ့ဦးတဲ့ အေးဦးတဲ့ယူတခုအယုံနဲ့ ခိအမေ
ฮะ ฮะ ฮะ
အသေးနဲ့အဂေနဲ့ကိုမိန်လာစ ဘာနဲ့
อ๋อเหรอ
အသေးဂေအနောက်ဆက်တိရ
ตะกรุดนี่หว่าทุกคน อ๋ออยู่นะพี่เหรอ
အဲယူအိုင်အိုင်နဲ့ဦးတဲ့အိုကီအောင်ခုနဲ့နော်
อ๋อ
အောင်မလီနီလီအောင်လီလီထိုင်ထိုင်ခုနဲ့ဂေဆူအမြဲလာ
อ๋อ
အေးလူခုနဲ့ခိမေ
อันนี้ฟันเสือใช่ไหมโอ้ยมอง ตก
โอเคအောင်ဂီဂီ
อ่าครับผม
လီလီထိုင်ထိုင်ဒီမဆုမာခုနဲ့လေဆူတလောလာ
อ๋อเขาบอกไปไหนมาไหนก็เก็บไว้ติดตัว คือไอเนี้ยเขาบอกว่าจะ คือจะบอกว่ายังไงอะ ไปไหนมาไหนเนี่ยจะอาจจะเดินทางปลอดภัยแล้วก็มีโชคมีลาภอะไรประมาณนี้ ซึ่ง เรื่องคงกระพันเขาไม่ได้พูดถึงนะครับ นี่ก็แล้วแต่นะครับทุกคน แล้วแต่คนเนี่ยจะศรัทธานะครับนี่เป็นตะกรุด เก่านะครับทุกคนเก่ากึกเลยนะครับ นี่เป็นของเก่าของแก่เลยนะครับ นี่หายากจริง เก็บไว้อะ ของดีเดี๋ยวผมเก็บไว้นะครับแล้วก็นี่ครับได้เขี้ยวของเสือด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นส่วนเขี้ยวหรือว่าส่วนของฟันนะครับเพราะว่าใบของเขาค่อนข้างที่จะเล็ก นี่ทุกคน อายุเนี่ยน่าจะยืนยาวมากๆละ เดี๋ยวจะเก็บไว้นะครับ
อืมရောင်း မှာကဒီအောင်ခုမမို့လို့ဒီအောင်ဒီ
เรียบร้อย อ๋อไอ้แล้วพี่อะไรเชกี้ชเบอร์โอล่ะ
ဒီကအို
ยอดครับทุกคนสุดยอดมากครับ ไอ้โยอันนี้ที่มอง ที่เน่อองกุยองทานา หลงก็เจอเสีย อ๋อ เนี่ยอย่างที่ผมบอกทุกคนเลยเขาแขวนไว้หน้าบ้านอย่างเงี้ยเอาไว้ไล่พวกทูตผีดวงวิญญาณนะครับที่เขาเนี่ยไม่ได้ต้อนรับนะครับจะเข้ามา ก่อกวนเขาอะไรเขาอย่างนี้นะครับทุกคน มองนัตัวนะนับเบี้ยนะมันร้องมือ
ရေဆရာနေရေငါထိုင်ဘန်းခုနေ
อือฮึ
လူနေအသေးနဲ့ကဲအောင်ကစားမိုးလာလို့ကစားဘနတ်လူနေအောင်ခုပြောင်းနေရှောင်းနေရှောင်းဒီယူလကလာ
เขาบอกว่าแก้ยากมาก ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่าจากการทำสมาธิของเขา เขาบอกว่าแต่ก็ต้องลองไม่ลองก็ไม่รู้ แต่ เขาว่าจะช่วย ให้สุดความสามารถของเขานะครับจะช่วยให้สุดความสามารถของเขา หายไม่หายเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรประมาณนี้ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ เราก็ต้องรอดูแล้วก็รอติดตามกันนั่นแหละนะครับทุกคน โอเค นี่เป็นระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปยัง บ้านของเสียเมฆนะครับ
နမောဗုဒ္ဓတာအောင်နမော
เขาบอกว่าเขาขอลง
အောင် နမောဗုဒ္ဓ
คาถาอะไรให้น้องก่อนเพราะว่ากลัวว่าน้องจิตใจไม่แข็ง
ဒီ တော့ နာပြောင် ပြီးမရှိ အောင်နမော ဗုဒ္ဓတာ အောင်နမောအောင်နမောဗုဒ္ဓတာအောင်နမောတို့စီတွားဟုံဟုံမကောင်းသောပြီးမကောင်းသောရမကောင်းသောအကြောင်းအရာတွေပိန်ကြပပုံကြီးမတင်ကင်းစင်ပြပပြောင်ကျွန်ုပ်တို့အထက်ဆရာတို့အမိန့်ကြောင့်ယနေ့မှဆိုင်မကောင်းသောမကောင်းဆိုးရတို့ပူကတ်မှုလုံးဝနှောက်ယှက်ဖျက်ဆီးခြင်းမခံပါစေနဲ့ဗုဒ္ဓံကိုဓမ္မံကိုတန်ကံကိုယေနာမြတ်သုံးပါး၏ဂုဏ်ကျေးဇူးကြောင့် ဒီကလေးမှာရှိတဲ့အကြောင်းအရာမကောင်းဆိုးရတို့ဒီလုံးဝနှောက်ယှက်လို့မရပါစေနဲ့သွားကုန်ထွက်သွားလာမနှောက်ယှက်နဲ့ဝေးဝေးရှောင်သွားတော့
แล้วของจะเข้าตัวน้องนะครับ
သွားအရှေ့အရပ်အနောက်အရပ်တောင်အရပ်မြောက်အရပ်အရပ်မျက်နှာကြိုက်တဲ့နေရာကိုဘယ်နေရာမဆိုသွားဒီကလေးမှလာမနှောက်ယှက်နဲ့မကောင်းသောအကြောင်းအရာမှန်တယ်လို့သွားတော့သွား
สุดยอดครับทุกคน นี่เป็นการ ไล่สิ่งชั่วร้ายหรือเปล่า
အိမ်ဘေးပတ်ဝန်းကျင်မှာနဲ့ဒီကလေးမှာရှိတဲ့ကိုစောင်းတဲ့တို့ဒီပြန်လည်ဝင်ရောက်လာပါစေမကောင်းသောအကြောင်းအရာတို့ဒီလည်းယနေ့ယခုချိန်မှာစပြီးတော့လုံးဝမနှောက်ယှက်နိုင်ပါစေနဲ့ဒီမကောင်းဆိုးဝါးအကောင်ဒီသူ့ကိုလာရောက်ပြီးတော့ကိုထိလက်ရောက်လာရောက်နှောက်ယှက်ပြုစားခြင်းမပြုပါစေနဲ့သွားဆုံးတမိစ္ဆာမကောင်းသောအတတ်မှန်သမျှတို့ဒီသွားဟုံဟုံအုံခွတ်တဆရာမိတ်ရေနာသုံးပါအမိတ်နန္ဒောနန္ဒငါးပါးအမိတ်
สุดยอดสุดยอด
သွား
เหมือนฝนจะตกเลยนะ เนี่ยทุกคน ฟ้าครึมๆนะ อ่ะ ไอ้หนู นี่เป็นของดีเอ็งเก็บไว้เลยนะ อันนี้เป็น ไอ้สัง
ครับ
นี่ของกินของพี่ที่พี่อาจจะเอามาให้นะ
ครับ
เอ็งเก็บไว้เลยนะเก็บไว้ให้ดีนะนี่เป็นของกินทั้งนั้นเลยพี่เอามาหลายอย่างมาก
ครับ
ไปเอ็งพร้อมจะไปบ้านเองยัง
พร้อมครับ
พร้อมนะเราได้เสื้อตัวใหม่นี่ชอบไหม
ชอบครับ
อยู่บ้านก็อาบน้ำสระผมบ้างนะ
ครับ
ผมแข็งแล้วน่ะ ไปเราไปกันยังไอ้หนู พร้อมยัง พร้อมนะพร้อมก็ไปกันไป โอเคทุกคนครับเดี๋ยวระหว่างทางนี้ เรานะครับจะเดินทางไปยังบ้านของเสือเมฆแล้วนะครับ ซึ่งระยะเดินทางนะครับอาจจะต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะครับ ผมตีไปสักประมาณสัก15 กิโลเมตรได้ครับทุกคน แต่ว่าทางเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเรารอติดตามกันแล้วกันนะครับทุกคน